สวัสดีครับผม ตอบสิทธิ์แบบพิณบ้านท่าเรือครับผมอัปเดตยามเช้าครับวันนี้ บรรยากาศ ยามเช้าครับ ที่บ้านท่าเรือตำบลท่าเรืออำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนม ครับผมอัปเดตอยู่โรงพิณครับผมบรรยากาศกลางน้ำเศร้าทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีครับ สุขใดจะเท่าอยู่บ้านเราครับผม อีสานบ้านเรา ครับผมวันนี้ก็มานำแนะนำครับผมพิณเสร็จใหม่ๆครับผมที่รีวิวไปครับนี่ก็มารีวิวให้เบิ้งครับผม เบิ้งตัวแรกครับผม ครับ ตัวนี้จะเป็นสองคอครับผม ไม้สักทองครับหก contact ครับนี่ครับ ที่ว่าลูกค้าว่า contact หมายถึงอะไรครับนี่ครับ ครับตัวเล่นตัวเสียงครับนี่ครับนี่นี่นี่ contact หนึ่ง ครับสอง contact หนึ่งสองสาม contact ครับนี่ครับหนึ่งสองสามสองข้อเป็นหก contact ครับ ครับ เป็นพิณไฟฟ้าครับผม นี่ครับ หัวหง หัวนาค ครับ เป็นสองคอ สองหัว นี่ครับ เสร็จใหม่ๆครับ นี่ครับ อู้ เลดแบบเจาะครับเขาต้องการเจาะนี่ เลดครับ ยอด สองคอ สวยแล้วครับ นี่ครับผมสองข้อครับตัวแรกครับผม สวยๆ บรรยากาศยามเช้าครับผมฟังเสียงกบพร้อมครับผม สร้างเฮ็ดแต่เช้าเลยวันนี้ ครับผมไม้สักทองครับผมขอบคุณครับ ครับผมมาดูตัวที่สองครับไม้สักทองเหมือนกันครับผมตอนนี้เป็นพิณไฟฟ้านะครับเป็นพิณไม้ตันนะครับไม้สักทอง อ่าหนึ่ง contact ครับผมสวยมากครับผม ว้าว สวยมากครับผม หัวนาคสอนหัวได้ครับไม้สักทองไม้ท่อนเดียวนะครับ ครับ ว้าวลายไม้สวย ครับ หนึ่ง contact ไฟฟ้า นี่เลย หนึ่งคอนแทคสวยๆ จับมาก ไม้สักทองนี้จะ น้ำหนักเบานะครับไม่หนักมากนะครับผมจะเป็นหน้าไม้เนื้อเบา แจ่มมากลายก็สวย ครับ เลยแจ่ม หาท่อนเดียว โอเคครับ เบอร์สอง อีกตัวหนึ่งครับผมนี่เป็นไม้ลักครับผม อ่าสีเนื้อไม้แล้วนะครับนี่สาม contact นะครับไฟฟ้านะครับว้าว นี่ครับ นี่ครับ จำนั้นนะครับไม้ท่อนเดียวนะฮะ อ่าทรงนี้อ่าขายดีมาก ลายไม้ครับไฟฟ้าสาม contact ครับ จำมาก หัวพญานาคถอดได้นะครับ ตัวนั้นครับหรือว่าลูกค้าตัวนี้อ่าสามคอนแทคไม้ลักจะต้องการโป่งครับนี่เล่นได้สองระบบครับ นี่ ครับ ไม้ลักสวยแจ่มๆว้าว ตัวนี้เป็นโป่งครับ เสียบไฟก็ได้ธรรมดาก็ได้ครับลายไม้สวยๆลายนี้แล้วแต่ไม้นะครับผม สวยมากพญานาคถอดได้ โป่งไฟฟ้าสามคอนแทค มีแต่ตัวจำๆเท่านั้นครับ นี่ครับ ตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้ครับผม พิเศษครับ ไม้ประดู่ครับผมว้าวนี่ครับ สวยมากครับ อ่า มีลูกบิดโชว์พร้อมครับนี่ สามคอนแทคไม้ประดู่จับมากครับจดน้ำปลายแหลม คว่ำหัวลงนะครับนี่นี่ปลายแหลมแหลมลง ครับ เป็นโป่งไฟฟ้าครับนี่ไม้ท่อนเดียว ว้าว นี่ครับ พญานาค ครับ จับมาก ครับ จำเลย โป่งไฟฟ้าสามพันแท็ก สุดยอดครับนี่เป็นโป่งไฟฟ้าครับ ไม้ประดู่ ครับ ครับหรือลูกค้าต้องการโป่งหนึ่งคอนแทคครับนี่ก็สุดยอดแล้วครับผมนี่โป่งไฟฟ้า มาลักครับเป็นลายไม้เลยครับนะครับ สองพัน บาท นะครับ ลากถอดได้ครับผม นี่ครับ ไม้ท่อนเดียวเหมือนกันโป่งไฟฟ้าเล่นในสองระบบนะครับ สวยๆแจ่มมาก นี่ครับ นี่ธรรมดาก็ได้ เสียบไฟตู้ลำโพงก็ได้ครับนี่ครับ เสียงดีครับผมเสียงดีทุกตัวรับประกันครับ ไฟหลัก สินค้าหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวต้องตุกการ พิณไฟฟ้าสักตัวไว้หัดไว้ดีด จัดเลยครับตัวนี้ครับผม ราคาย่อมเยานะครับ สองพัน บาทรวมส่งนะครับ นะครับสวยมาก นะครับนี่ตัวนี้ ออกงานได้เลย ครับ ไฟฟ้าเล่นธรรมดาก็ได้ครับเราหัดเล่นอยู่ตรงบ้านหรือว่าเราจะเอาตู้ลำโพงออกไปข้างนอก ก็ได้ครับผมเสียบเลยตัวนี้ สุดยอดครับโอเคครับผมสนใจสอบถามพิณบ้านท่าเรือมานะครับผม สินค้าพร้อมส่ง หรือว่าสั่งทำครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมมีอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆมาให้รับชม ครับผมบรรยากาศยามเช้าครับโอเคครับขอบคุณครับ